สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้นะครับก็เป็นไลฟ์สดนะครับที่อยากจะมานะครับแชร์ประสบการณ์นะครับจากผู้ใช้สินค้านะครับก็คือผลิตภัณฑ์ของ sapp แปดแปดแปดนะครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์นะครับพร้อมกับเห็นผลเร็วนะครับที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับวันนี้นะครับผมนั่งอยู่กับป้าเป้านะครับซึ่งป้าเป้านะครับป่วยนะครับเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับมาประมาณ
หก
สามปี
หกปี
หกปีหกปีเลยเหรอครับป้า
หกปีหกปี
โอ้โหป่วยป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมาถึงหกปีนะครับแล้วก็ทานยาแก้ปวดนะครับ ไปเป็นพันกว่าเม็ดนะครับแต่อาการนะครับก็ไม่ดีขึ้นนะครับ แต่หลังจากได้มาทานน้ำมันงาดำของเรานะครับไปเป็นไปเพียงแค่สองวันครึ่งนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับแค่สองวันครึ่ง ประมาณยี่สิบเม็ดครับทำให้อาการปวดข้อเข่าเสื่อมนะครับถึงขนาดเดินก็ปวดนั่งก็ปวดนอนก็ปวดนะครับลุกก็แทบไม่ไหว หายสนิทแล้วดีขึ้นอย่างเห็นผลได้ชัดเจนนะครับวันนี้ผมเอานะครับ ป้าเป้ามายืนยันนะครับให้กับผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่นี้ด้วยตัวของป้าเป้าเองว่าของเรานะครับไม่ใช่โฆษณาเกินจริงแต่เป็นโฆษณาจริงเกินกับผลลัพธ์น้ำมันงาดำสกัดเย็นของ sapp แปดแปดแปดครับ ป้าเป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าเป้าแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ดิฉันนาวาอากาศเอกหญิงสวรักษ์สำราญสุขนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญของกองทัพอากาศ ก็ประทับใจน้ำมันงาดำสาเหตุที่ประทับใจก็คือหลังจากเกษียณ
ครับ
หลังจากเกษียณก็มาซื้อที่
ครับผม
แล้วก็ปลูกผักหวานป่าทำฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงกระต่ายเยอะแยะไปหมด
ตอนนั้นป้าเป้าเป็นข้าเป็นข้าราชการอยู่
ไม่เป็นไรเลย เอ่อเกษียณแล้ว
พอเกษียณมาเลยซื้อที่
ใช่
ซื้อที่ประมาณ
เจ็ดไร่
เจ็ดไร่หูใหญ่มากเลยนะครับเจ็ดไร่เนี่ย
เดินทั้งวัน
เดินอ่าแล้วก็ทำอาชีพอะไรต่อนะครับ
ก็เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
เลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงกระต่าย
มีวัวห้าสิบสี่ตัวกระต่ายสามร้อยตัว
วัว วัวห้าสิบสี่กับกระต่ายสามร้อย
ใช่
นะครับก็ฟังไว้นะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็หวยออกแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> วัวห้าสิบสี่แล้วก็
แม้ถ้าหวยออกนี่ดังเลยนะ
เออวัวห้าสิบสี่แล้วก็กระต่ายสามร้อย
ใช่
ในพื้นที่เจ็ดไร่
ใช่
ในแต่ละวันต้องทำอะไรกับพวกวัวกับกระต่ายบ้างครับป้าเป้า
อ่ะ อยู่โรงเรียนในเรืออากาศเนี่ยแข็งแรงมากเพราะเวลาเด็กออกกำลังกายแล้วออกด้วยไม่ป่วยไม่เคยเป็นอะไรสักอย่างเลย
ครับ อ๋อ ตอนที่รับราชการอยู่ครับผม
ใช่ไม่เป็นไรเลยพอออกมาก็เลี้ยงวัวก็เทอาหารให้วัว
ครับ ครับ
อาหารวัวแต่ละกระสอบเนี่ยหนักยี่สิบห้าโล
ครับ
เช้าเก้ากระสอบ
ครับ
เย็นเก้ากระสอบ
ทำคนเดียว
ทนเดียวไม่มีลูกจ้างแข็งแรงไง
เทอาหารให้วัวเก้ากระสอบทุกวันเลยเหรอครับ
ถูก ถูกต้อง
แต่ตอนก่อนที่รับราชการเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมตอนก่อนรับราชการเนี่ยร่างกายแข็งแรงมากไม่ไม่ไม่มีอาการป่วยอะไรเลย
แข็งแรงมาก ไม่มี
เข่าเข่าไม่เป็นอะไรเลยแต่หลังจากมาเลี้ยงวัวเลี้ยงกระต่ายต้องเท
ไม่เป็น ขับรถเอง
ต้องเท อาหารวัวให้วันละเก้ากระสอบด้วยตัวคนเดียว
มื้อละเก้ากระสอบเช้าเย็น
แล้ว แล้วกี่มื้อครับ
สองมื้อสิบแปดกระสอบ
สิบแปดกระสอบเช้าเย็น
ถูกกระสอบละยี่สิบห้าโล
โอ้โห
น้ำหนัก
เป็นไง
ไม่มีลูกจ้าง
แล้วหลังแล้วหลังจากเทไปกี่ปีกี่วันครับป้าเป้า
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ด
ห้าแปด
ห้าแปด
เริ่มปวด เพราะมันเททุกวันไง
อ๋อปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วพอปีที่สองเริ่มปวดแล้ว
เริ่มปวด
ครับผม
ก็ปวดนิดๆหน่อยๆก็ก็กินยาแก้ตอนแรกกินพาราก่อน
ครับ
กินพาราก็แก้ปวด มาเรื่อยๆปวดก็กินพอตอนหลังมันมันเยอะขึ้นเนาะมันตัดหญ้าเองเจ็ดไร่อะเดินตัดหญ้าเอง
อืม อืม ครับ ครับหลังจากไอ้
ทำเองหมด
ไม่ว่าจะเป็นเทอาหารให้วัวไม่ว่าจะเป็นขับรถ
ใช่
แล้วก็มาตัดหญ้าอีก
ใช่
โอ้โห
ทำเองหมด
ครับ
พอมามามันก็เริ่มปวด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 จน มันไม่ไหวเนาะ
จนไม่ไหว
จนไม่ไหวก็ไปหาหมอ
ครับ
หาหมอไอ้โรคเนี่ยข้อเข่าเสื่อมโดยเฉพาะนี่แหละ
ครับผม
หมอก็ให้ยามากินอยู่ครั้งแรกมันบวมที่ไปหาหมอเพราะมันบวมแล้ว
เข่ามันบวมเลย
บวมแล้วเดินไม่ได้อย่างไม่ได้
ครับผม ครับ
ไปหาหมอปุ๊บเขาก็ฉีดยามาก่อน
ครับ
ฉีดยาแก้บวมแก้อะไรมาเรียบร้อยก็กลับมากินยาพอยาหมดมันปวดใหม่
อ่า อ่า พอฤทธิ์ยามันหมด
ใช่
ไอ้เข่าที่ที่มันเริ่มหายไปเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาปวดอีก
ใช่ก็ไปอีกครั้งที่สองไปถึงเขาก็บอกว่าน้ำน้ำเลี้ยงหัวเข่าอ่ะน้ำไขข้อหัวเข่าอ่ะมันเสื่อม
ครับผม อ่า น้ำในไขข้อในเข่าไม่มีแล้ว
ไม่มีดูดออก
ครับผม ต้องดูดออกอ่า
ดูดของเก่าทิ้งแล้วก็ฉีดน้ำไขข้อใช่เตรียมเข้าไปก็อยู่มาได้อีกพักหนึ่งก็จำไม่ได้แล้ว
ฉีดของใหม่เข้าไป อืม ตอนตอนที่ฉีดไปอะป้าเป้าทรมานไหมครับ
โอ้โหเจ็บมากแทบจะแทบจะดิ้นตกเตียงไปเลยเมื่อมันฉีดเข้าตรงเนี้ย
ตอนที่เขาฉีดเข้าในเข่าเนี่ยนะ
เขาเขาฉีดเขาฉีดปุ๊บใช่ไหมเอาเข็มคาไว้แล้วดูดน้ำออก
อ่า ครับ
แล้วก็เอาน้ำไขข้อเทียมน่ะฉีดเข้าไป
มาสะฉีดเข้าไปใหม่
ใช่
ปวดจนแบบ
ปวดมากเจ็บแบบ แต่พอฉีดไปปุ๊บมันก็หายไง
คือตอนฉีดเนี่ยทรมานมากสุดๆ
มากกลัวมากอะแก่แก่แล้วก็กลัวเข็ม
แต่พอฉีดมาเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มดีขึ้น
ดีเลย
ดีหายเลย
ดีเลย
หายได้ประมาณกี่วันครับป้าเป้า
อ๋อก็ประมาณสักเกือบสองเดือนนะ
สองเดือนหลังจากฉีดนะ
ใช่
ดีขึ้นอ่าเสร็จครับหลังจากนั้น
ดีขึ้น เราก็มาเทข้าวโพดใหม่
เราก็ทำงานใหม่ของเราเหมือนเดิม
เราก็ทำของเราเหมือนเดิม
ครับผม
ปวดใหม่อีก
ครับ
ไปครั้งที่สาม
ครับ
หมอบอกว่า ต้องผ่าแล้ว
เมื่อกี้ไปครั้งที่สองนะ
ครั้งที่สองครั้งที่สาม
ที่ที่ฉีดข้อเข่ามา
ใช่
แล้วพอสองเดือนผ่านไปข้อเข่ามันยามันอาจจะหมดฤทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
เราก็เริ่มรู้สึกปวดก็เลยไปหาหมอครั้งที่สามพอครั้งที่สามหมอให้ผ่าแล้ว
ปวดเหมือนเดิม ใช่ ใช่
แล้วผ่าไหมครับ
ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
ผ่าแล้วใครจะเอาข้าวให้วัวเอาอาหารให้กระต่าย
เพราะว่ามันต้องพักฟื้นนานไง
ใช่ไงมันทำอะไรไม่ได้ไง
เราก็เลยไม่ผ่า
ไม่ผ่าแล้วก็ถ้า
แล้วแล้วช่วงนั้นกินยาอะไรอยู่ไหมครับป้าเป้า
มียาบอกชื่อได้ไหม
บอกได้ครับ
ไดโคฟีแนค
ยาไดโคฟีแนก
ใช่
กินไปประมาณกี่เม็ด
โอเป็นพันเม็ด
กี่เม็ดนะครับ
จนถึงที่มาเป็นก็ไม่รู้ว่าซื้อมาทีละร้อยสองร้อยเม็ดอ่ะ
แล้วแล้วกิน
ใส่ขวดไว้
แล้วกินรวมๆไป
อ่า
เป็นหลักพัน
โอ้โหหลายร้อยมากมันถูกอะนะ
อ่า
ร้อยละแปดสิบบาทก็ซื้อมาทีสองร้อยสามร้อยใส่กระปุกไว้
แล้วซื้อมากี่ครั้งได้ครับประมาณนั้นนะ
โอ้จำไม่ได้ละหลายปีมาก
มันเยอะมากเลยใช่ไหม
มันเยอะก็กินเป็นพันเม็ดอะหมดซื้อหมดซื้อไง
โอ้โห แล้วแล้วตอนที่กินยานั้นรู้มันมันแค่แก้ปวด
ใช่ไอยาตัวเนี้ยมันเป็นยารักษามันไม่ใช่ยาป้องมันมันไม่ใช่ยาป้องกันพอกินปุ๊บมันหายเลยไง
ยารักษาเลยนะ อ่า อ๋อพอกินปุ๊บไออาการข้อเข่ามันหาย
ปุ๊บมันปวดปวดอยู่เนี่ย มันปวดหายเลย
หายไปกี่วันครับ
ก็หายเป็นมื้อไหม
สมมุติว่ากินเช้า
<laughs>
สมมุติว่ากินเช้า
เออ เออ
แล้วจะปวดใหม่อีกทีตอนไหน
ก็เย็นๆก็ต้องกินอีกเม็ดนึงไง
อ๋อเย็นๆต้องกินอีก
คือสรุปแล้วอ่ะคือเช้าเย็นอะอะ
คือต้องกินยาตัวแก้ปวดเนี่ยที่ที่ว่าป้าบอกว่ามันมันกินแล้วมันหายเลยเนี่ยที่มันรักษาเนี่ย
มันถึงจะหาย ใช่ ใช่ ใช่
ต้องกินเช้าเย็นเช้าเย็นเพราะว่ากินเช้าเย็นมันก็เริ่มปวดกินเย็นเช้ามันก็เริ่มปวด
ใช่ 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 ใช่
กินอยู่แบบนี้วนเวียนอยู่แบบนี้เป็นพันเม็ด
ก็หกปีอ่ะ
กินมาหกปี
เอาตีเอาตีสักตีสักสี่ปีอ่ะ
สี่ปี
ถูก
กินยานี้มาตลอด
ใช่
แต่ไม่ยอมไปผ่าหัวเข่าตามที่หมอบอก
ไม่ผ่าเพราะเราห่วง
เพราะเราห่วงว่าถ้าไม่ถ้าผ่าหัวเข่าเราต้องพักฟื้นนาน
พักนานทำอะไรไม่ได้
ไม่มีใครให้อาหาร
ใช่
ที่สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้
ใช่
แล้วมาเริ่มต้นรู้จักน้ำมันงาดำตอนไหนครับป้าเป้า
คือจริงๆแล้วเราก็รู้อยู่มั่งบางงาดำมันดีก็กินของยี่ห้ออื่นมา
ครับครับ
กระปุกละสามสิบเม็ดก็เจ็ดร้อย
อ่า คือคือก่อนที่จะมาเจอน้ำมันของแซ
ใช่ใช่ใช่
แปดแปดแปดเนี่ยกินยี่ห้ออื่นมาแล้ว
เขาบอกว่ากินแล้วมันจะหายไงไอ้พวกข้ออักเสบเนี่ย
แล้วหายไหม
ไม่หายเลย
ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับป้าเป้า ก่อนที่จะมาเจอน้ำมันงาดำของแซแปดแปดแปด
<laughs> ก็กินมาเยอะ
ได้กินน้ำมันงาดำยี่ห้ออื่นมาเยอะ
เยอะ
หายหรือไม่หายครับพูดให้ฟังหน่อยครับ
ไม่หายไม่หายก็รออยู่ไม่ก็รออยู่ว่า
ไม่หาย อ่ะ
กระปุกที่เท่าไหร่มันถึงจะหาย
ก็ก็กินมาตลอด
ก็กินอยู่นั่นแหละ
ก็ไม่หายสักที
ก็ไม่หาย
แล้วยังไงต่อครับป้าเป้าเล่าต่อ
คอลลาเจนแพงไหม
คอลลาเจนแพงดิป้าเป้าเขาบอกว่าช่วยรักษาข้อเข่ากระดูก
เออเขาบอกว่ากินแล้วหายใช่ อันนะไอ้โฆษณาก็แก๊กก็แก๊กหายเนี่ย
คอลลาเจนก็กิน
กิน
แล้วหายไหม
ไม่หาย
ไม่ <laughs> แล้วไงต่อครับหลังจากน้ำมันงาดำยี่ห้ออื่นแล้วคอลลาเจนแล้ว
<laughs> มัน นอกนอกจากไม่หายแล้วเนี่ยเมื่อสองอาทิตย์ก่อนที่จะมาเจอแซฟเนี่ยงาดำของแซฟเนี่ย
อืม อ่า ครับ
มันเนื่องจากเราไม่กินยาแล้วไงยามันหมดก็ไม่ไปซื้อแล้วไง
ครับครับ
มันก็จากขาขึ้นเข่ามานี่ใช่ไหมขึ้นสะโพกขึ้นไปหลังขึ้นหัว
ครับ
มันปวดจนตอนเนี้ย ยืนไม่ได้แล้ว
คือก่อนที่จะมากินของแซฟเนี่ย
ใช่สองอาทิตย์
มันปวดจนยืนไม่ได้
คือเข่ามันปวดอยู่แล้วเดิมแต่ตอนหลังเนี่ยมันมันปวดจนกระทั่งว่า
ครับ มันขึ้นมาที่สะโพก
ขึ้นหลัง
ล้าวมาหลังไปต้นคอ
ใช่ ใช่ปวดหมดเลย
โอ
ปวดหมดเล้ยทีนี้ก็คิดจะขายวัวแล้วมันไม่ไหวไง
ครับ คิดจะขายวัวเลยเหรอป้าเป้า
<laughs> มันไม่ไม่ไหวแล้วไง
ครับผม
ก็ เรียกว่าประเภทนอนเนี่ยนะจะนอนก็ต้องเท้าแล้วนอนพอจะลุกก็ต้องกระเถิบตัวเนี่ยไปใกล้ๆฝา
อ่า อ่าครับ ครับผม
แล้วก็ดันโต๊ะแล้วก็เหนียว
ต้องหาอะไรดึงตลอด
ใช่ต้องดันแล้วก็ดึง
เพราะมันลุกไม่ไหว
ไม่ได้มันเจ็บมากแต่พอยืนแล้วก็แล้วกัน
เพราะ ครับผม
ก็เดินไปได้แต่ว่าสะเทือนไม่ได้นะ
ครับ ครับ
เดินตกหลุมตกร่องมันก็แป๊บทันทีแล้วก็ต้องยืนแบบ
อ๋อเจ็บทันที
เจ็บทันที
แล้วหลังจากที่ปวดขนาดนั้นทนไม่ไหวนั้นแล้วมารู้จักน้ำมันงาดำแซแปดแปดเพราะว่า
น้อง
ครับ
น้องวินัยเนี่ยเป็นน้อง
น้องน้องอ่า
คุณติ๋มนี่สะใภ้เขาก็ไปเยี่ยม
ครับผม ไปเยี่ยม
พอดี
อ่า
พอดีเราก็กำลังปวดอยู่มากเลยพอดีเขาก็ไปเยี่ยมพอดีแล้วเขาก็บอก
ครับ
ปวดอย่างเงี้ยลองงาดำไหมแล้วก็โอ้ยไม่เอาหรอกโอ้
กินมาเยอะแล้วไง
ก็เขาก็เอามาให้กินเยอะแยะเขาก็เอามาทุกครั้งแหละบอกมาอีกแล้วงาดำอันเก่ายังอยู่เลย
อ่า ไอ้ที่กินไม่หายเนี่ยนะ
ไม่หาย
เราก็ไม่เอา
ไม่เอาเขาก็เอาเถอะนะลองดู
ครับผม คือตื้อหน่อย
เออไม่ไม่ต้องซื้อเยอะไอ้ความอยากหายไงแล้วเขาก็บอกว่างาดำของเราเนี่ยมันเข้มข้นนะมันสกัดเย็นนะ
ครับ อ่า ตัวนี้นะ
มันเออมันตัวเนี้ยมันดีนะเราก็มองแล้วมันก็เราก็อีหลอบเดิมแล้ววะ
อ่า เราก็คิดว่ายังไม่เหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิม เพราะว่าอันเก่ามันก็กินอยู่
ครับผม
หมดไปก็ไม่สั่งเพราะมันไม่หายไง
ครับผม
เลิกเลิกกะเลิกกะเลิกหมด
แล้วมาเริ่มต้นกินวันไหนครับป้าเป้า
เข้าไปหาวันวันหวยออกพอดีไอ้ต้นต้นรายการเราจะพูดเรื่องหวย
วันที่ สิบหกกุมภา
<laughs> เออสิบหกกุมภา
อ่าเขาเอาน้ำมันงานี้ไม่ให้เราเริ่มกิน
ใช่ เย็นเลยเข้าไปจนบ่ายสามโมงแล้ว
กินไปประมาณ
เอ่อวันที่สิบหกก็กินเย็นไปสี่เม็ด
กินไปสี่เม็ด
อ่าก็ยังก็ยังปวด
ยังปวด
เอาก็เขาบอกว่ากล่องนึงมันมีหกสิบเม็ด
ครับผม
พันสองร้อยห้าสิบ
อ่าครับผม
บาทเราก็บอกเออราคามันจับต้องได้ไม่
ราคาก็ไม่แพง
ไม่ ไม่แพงจับ
อ่าป้าเป้าถือไว้
จับต้องได้
พอกินไปเย็นวันที่สิบหก
ที่กินเนี่ยกินเพราะเกรงใจเขา
กินเพราะเกรงใจด้วย
เกรงใจสิก็โดน โดนด่าไปเยอะแล้วจริงๆแล้ว
อ๋อ
พอเอามาให้เรื่อยมันก็ไม่หายไง
คือกินเพราะเกรงใจ
ใช่
กินไปตั้งแต่เย็นสิบหก
สิบหกสี่เมตร
สิบหกสี่เม็ด
สิบเจ็ดเช้าสี่เมตร
สิบเจ็ดเช้าอีกสี่เม็ด
สิบเจ็ดก่อนนอนสี่เมตร
อีกสี่เม็ด
สิบแปดเช้าสี่เมตร
สิบแปดเช้าสี่เม็ด
สิบแปดเย็นสี่เมตร
สิบแปดเย็นอีกสี่เม็ด
วันที่สิบเก้าเช้าลุกปึ๊ดเอ้ยทำไมไม่เจ็บ
เดี๋ยวนะป้าเป้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
งง ถูก
สามวัน
สามวัน
สองวันครึ่งด้วย
ห้ามื้ออ่ะ
แล้วพอวันที่สิบเก้าลุกขึ้น
ห้ามื้อ ลุกจากที่นอน
จากที่ต้องดึง
คือปกติลุกแล้วมันจะเจ็บใช่ไหมเออที่พอเรายกตัวขึ้นเอ๊ะทำไมมันไม่เจ็บ
ต้องเท้า อยู่ดีๆไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเฉยเลย ลุกขึ้นยืน
อ่า
ไม่ต้องเหนียวไม่ต้องดันแล้วลุกเลย
แล้วไปให้อาหารวัวไหมวันนั้นนะ
ไป
ก็ไปด้วย
ก็ยังไม่คิดเพราะตอนนั้นงานมันเยอะไงพอเทเออพอเทอาหารวัวเทอาหารกระต่ายเสร็จเรียบร้อยก็ก้มกวาดข้อกระต่ายเอ๊ะทำไมวันนี้ก้มแล้วมันไม่เจ็บ
อ่าก็ไม่คิดว่า ครับ อืม
ก็ยังยังไม่ได้นึกอะไรเพราะตอนนั้นงานมันเยอะไง
คือยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อไม่ได้คิดถึงงาดำด้วย
อืม ครับผม
แต่แปลกใจว่าเออวันนี้มันไม่เจ็บ
อ่าจากหลังจากกินไปเพียงแค่สองวันครึ่งนะ
ห้ามื้อเออห้ามื้อ
ครับผม
ก็ทีนี้ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานไปโรงเรียน
ครับ
ปกติขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะต้องหลบหลุมสุดฤทธิ์
เพราะว่าถ้ากระเทือนหลุมเจ็บเลยอืม
สะเทือนปั๊บมันขึ้นเลยอ่าแล้วเวลาจะขึ้นรถยนต์ขับเองนะ
ครับ ครับ
จะขึ้นไปนั่งตรงขับเนี่ยก็ต้องเหนี่ยวประตูเหนี่ยวเบาะ
เพื่อให้มีที่ประคองเรา
พอจะ เพื่อจะให้ไม่ให้เจ็บหลังพอสองอาทิตย์หลังเนี่ยมันเจ็บมาก
ครับผม ครับผม
พอจะลงก็ต้องเหนี่ยวอีก
ครับผม
ทรมานมาก
ครับผมแต่พอ
แล้วขับรถขับรถไปนิดนึงมันก็จะลงไม่ได้อ่ะ
อ่าแต่พอวันนั้นกินไปวันที่สิบเก้าปุ๊บ
อืม พอไปส่งหลาน
ครับ
ไปส่งหลานมอเตอร์ไซค์เบรกไม่ทันมันมีไอ้ลูกระนาดอ่ะ
ครับผมเบรกไม่ทัน
ตึกเฮ้ยไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
แต่นี่นึกแล้วนึกแล้วเอ๊ะถ้ามอเตอร์ไซค์กระเทือนไม่เจ็บเนี่ยมันแปลกแล้ว
ครับผมเพราะปกติมันเจ็บตลอด
ใช่เพราะเดินเนี่ยโอเคมันอาจจะเจ็บน้อยอะไรเงี้ยเราไม่นึก
อืม อืม
ข้างหน้ามีอีกลูกนึงไม่เบรกแล้วว่าเอาเลย
ครับผม
ปึ้ง ไม่เจ็บ
อ๋ออันนี้ลองเลย
ลองเลย <laughs> ไอ้ลูกแรกอ่ะมันสะเทือนเพราะเจ็บเพราะ
เออ
ว่ามันเบรกไม่ทัน
อ่า
แต่ไอ้ลูกหลังเนี่ยเลเลย
นี่กะลองเลย
ลองเลยปึ้ง
ไม่เจ็บ
เฮ้ยไม่เจ็บเว้ย
ครับผม
ขับมอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านติ๊มมาเดี๋ยวนี้เลยมาหา
โทรหาโทรหาคนที่เอางาดำทุกแซ่แปดแปดไปให้เนี่ยนะ
ใช่ มาเดี๋ยวนี้เลย
ครับ
ไอ้นี่มีอะไรหายเจ็บ <laughs> เอาน้ำมันงาดำมาให้หน่อย
เหรอครับ
ใช่
ป้าเป้าแปลกใจไหมตอนนั้นนะ
แปลกใจมากเพราะว่าผมกินยามาเยอะกินน้ำมันงามาก็เยอะ
ครับ
แล้วมันไม่ใช่หายแบบนี้
ครับผม
คือมันหายคือไม่เจ็บเลยไง
อ๋อ
แต่ว่าเข่าเนี่ยที่เป็นมาห้าหกปีเนี่ยมันก็ยังตึงๆอยู่
แต่ดีขึ้นมาก
แต่คือมันไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บ
มันดีตรงมันไม่เจ็บ
อืม
ไอ้ตึงเนี่ยมันต้องมีมั่งแหละ
เชื่อไว้เชื่อไหมครับว่าเป็นเพราะน้ำมันงาดำของ sapp แปดแปดแปดครับป้าเป้า
โอ้ยเชื่อมาก
เชื่อมากเลยเพราะ
พอเชื่อปุ๊บโทรให้เข้ามาหาปุ๊บ
ครับ
หน้าเพื่อนหน้าย่าเนี่ยลอยไปหมดเลยไอ้อาการเนี่ยมันเยอะวัยเนี้ย
คนที่เจ็บเข่าเนี่ยนะ
ไอ้วัยเนี่ยมันเยอะ
อยากจะเอาไปช่วยคนไปแนะนำให้หายป่วยเลยอืม
ไม่ได้คิดอะไรเลยอยากให้หายเจ็บเหมือนเราแค่นั้น้เอง
โอ ครับผม
ไปเลยพอวันวันที่สิบหกมันวันรู้สึกจะเป็นวันศุกร์
ครับ
วันศุกร์
ครับ
พอหลังจากหายแล้วอะเนาะ
ครับ
วันอาทิตย์สิจำไม่ได้แล้ววันอะไร
ครับ
ติ๋มเอาน้ำมันงามาให้หน่อยเอามาเยอะๆเลย
ครับ อืมซื้อเลย
ไป ไปโคราชเลย
ครับผม
นู่นคนนู้นก็เจ็บคนนี้ก็เจ็บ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 
เอาไปให้เขาเลย
แล้วที่พูดไปก็คือ เขาก็เหมือนเราอะคือไม่เชื่อ
ครับ ครับครับ
ปรากฏว่าขอสามวันเราสองวันครึ่งใช่ไหม
อ่า
สามวัน
เราบอกเขาเลย
สามวันถ้ากินไม่หายเอามาคืน
ขอสามวัน โอ้เราการันตีให้เลย
คืนตังพันสองร้อยห้าสิบบาทให้เลย เอาหน้าประกันเลย
ประทับใจแค่ไหนครับป้าเป้าลองบอกความรู้สึกหน่อย
มาก มากมากมากคือพอมันประทับใจปุ๊บมันอยากบอกเลยอะอยากบอกใครๆเลยว่าเรานึกนึกถึงเพื่อน
กินน้ำมันงาดำแซ่แปดแปดตัวนี้
ใช่แล้วพอไปแต่ละคนก็จะเหมือนเรา
ครับผม
ไม่เอา
ครับ
กินยี่ห้ออื่นมาเยอะแล้ว
ครับ
มันก็เหมือนกันแหละ
ครับ
เราก็บอกขอสามวัน
ขอสามวันการันตีให้
สามวันเอาตัวเองเข้าแรกเลยเพราะตัวเองสองวันครึ่งแล้วมันเจ็บมากเป็นมากเป็นมาหกปี
ครับ ครับ
แล้วมันหายเจ็บ
ครับ
ก็เลยบอกขอสามวันพอ
ตอนนี้ได้ไปช่วยคนที่เป็นโรคเดียวกับเราเยอะแยะมากมายรู้สึกปลื้มปลื้มใจไหมป้าเป้า
ดีใจสิได้ตังค์ด้วย
แล้วเราได้ตังค์ด้วยและเราก็หายด้วย
<laughs> หายด้วยที่สำคัญคือเราหายด้วยไง
โอ้โหสุดยอดมากครับท่านผู้ชมครับนี่คือความรู้สึกนะครับของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ
ดีมากดีมาก
sapp แปดแปดแปดนะครับก็คือตัว Black Sesame Oil นะครับน้ำมันงาดำแล้วก็ยืนยันด้วยตัวเองเลย
ใช่
นี่มาโฆษณาไหมลองบอกท่านผู้ชมหน่อยดิ
เปล่ามาบริษัทวันนี้ไม่ได้มาว่าจะมาพูดตรงนี้เลย
ครับผม
มาเพราะว่าตื่นเต้นลูกชายเขาก็เป็น แล้วเขาก็ยังไม่ค่อยเชื่อ
มาเพราะอยากมาเอง
มาเองปกติเขาชวนจะไปไปไหนเลยเพราะงานมันเยอะ
ครับผม
ชวนลูกชายมา
ครับ
จะมาซื้อของไม่ได้ไม่ได้จะมาตรงนี้เลยแต่ว่า
ครับ
นะมันประทับใจ
สุดยอดมากครับป้าเป้าเดี๋ยวก่อนจบผมอยาก ผมอยากให้ป้าเป้าโชว์หน่อยได้ไหม ที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเวลาป้าเป้าจะลุกแบบเนี้ยครับนั่งนั่งอยู่แบบเนี้ยจะลุกเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ว่า ดัน
ต้องต้องนั่งเก้าอี้อยู่เงี้ย
ต้องดันถ้าดันถ้านั่งเก้าอี้อยู่ต้องแบบนี้
ต้องดันให้มันขึ้น
ไอ้นี่ดันไอ้นี่ไอ้นี่ดันขึ้นอย่างนี้ถ้าเก้าอี้นะ
อ๋อแล้วถึงจะยืนได้
แต่แต่เออแต่ถ้ามีไอ้ตรงนี้ด้วยมันก็จะเจ็บน้อยหน่อย
อ่า อย่างอย่างสมมติถ้าผมยืนอยู่แบบนี้ก็
อ่ะสมมติคุณเป็นฝา
อ่า
อ่ะป้าก็จะอย่างนี้
นี่ค่อยๆแบบนี้
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อครับ
แล้วก็ต้องตั้งท่าก่อน
ถึงจะเดินได้
ถึงจะเดินได้
อ่าไหนลองนั่งครับแต่หลังจากทานน้ำมันงาดำแซฟแปดแปดไปแล้วไหนลองยืนให้ดูหน่อยครับ
นี่
นี่การันตีเลยไหม
เท่ไหม
ว่าเรื่องจริง
ใช่เรื่องจริงแล้วก็เดินแบบเอ่อ
ขยับได้เลย
ไม่ไม่กระเพกแต่ว่าถามว่ายังตึงหัวเข่าอยู่นิดไหมตึงแต่ว่าเจ็บไหมไม่เจ็บเลย
เพราะกินไปเพียงแค่สองวันครึ่งเองไง
ห้ามือ
ไหนลองเดินมาหน่อยครับยังไม่เจ็บเลย
นี่ไง ไม่เจ็บเลย
นี่ครับสบายมากเลย
ใช่ ดีมาก
โอ้โหอ่ะป้าเป้า อยากจะให้เชิญชวน
แล้วแล้วจะนั่งก็นั่งนั่งไม่ได้มันเจ็บต้องจะเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้นั่งได้ลุกได้เดินได้
ไม่มีเจ็บเลย
เออวันนั้นขับรถไปโคราช ไม่ต้องเหนียว
ครับผม
แล้วนั่งรถขับรถสองชั่วโมงไม่ปวด
ครับผม อ่าป้าเป้าไหนลองเชิญชวนหน่อยครับสำหรับคนที่เป็นโรคนี้อยู่อยากจะให้มากินน้ำมันงาดำของแซ่แปดแปดลองบอกหน่อยครับความรู้สึกของเรา
อ่า เออก็จริงๆเลยนะคะ ถ้าไม่โดนกับตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถจะพูดตรงนี้ได้
ครับ
แล้วคนในวัยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่เนี่ย
อืม
ถึงไม่ทำงานหนักมันก็จะเป็นเอง
ครับ
คือเขาเรียกว่าโรคกระดูกเสื่อม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่ทานอะไรมาเยอะแยะแล้วเนี่ยมันไม่หายแต่พอมาทานน้ำมันงาของแซ่แปดแปดแล้วมันหาย
ครับ ครับ ครับ
อย่างน้อยเนี่ยปัจจุบันทันด่วนเลยคือหายเจ็บทันที
อืม
แล้วกินต่อไปเรื่อยๆไอ้ที่ว่ามันกระดูกไม่ดีอะไรเงี้ยเราคิดว่านะมันจะดีขึ้นทุกวันทุกคืน
ครับผม
มันจะหายเจ็บคือคนเราเนี่ยถ้ามันเจ็บแล้วมันก็ไม่มีความสุข
ครับผม
แต่พอมันหายเจ็บแล้วมันมีความสุข
อย่างเช่นวันนี้มาก่รุงเทพได้แล้วไม่มีอาการเจ็บอีกเลย
ใช ใช่ ไม่มี
โอ้ขอบคุณป้าเป้ามากนะครับที่วันนี้มาช่วยแชร์อ่ะผมมอบน้ำมันงาดำ
ขอบคุณค่ะ แล้ว แล้วแล้วขอบคุณแซ่แปดแปดเหมือนกันที่ทำให้เราหายทรมานนะคะ
ครับวันนี้ผมมอบน้ำมันงาดำนะครับไว้ให้ป้าเป้าดูแลรักษาหัวเข่าฟรีหนึ่งกล่องนะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะเหมือนเหมือนได้ทอง <laughs> เหมือนได้ทอง
ครับเอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะครับเป็นแค่เคสหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่ประทับใจนะครับแล้วก็เดินทางมาที่บริษัทเลยหลังจากที่ปวดเข่ามานานหลายปีนะครับแล้วก็ทานยี่ห้ออื่นไม่หายทานยาแล้วก็ไม่ดีขึ้นแต่มาทานน้ำมันงาดำของ
อืม
sapp888 แล้วนะครับมายืนยันการันตีด้วยตัวเองเลยว่าของเขาดีจริงๆโอ้โหสวัสดีครับ
ดีจริงจริง ดีจริงๆค่ะ